สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำการใช้ อุปกรณ์ลูกดอก เป่ายาหรือยิงยาสลบนะครับ อ่า ชิ้นแรกสลิงยี่สิบ ก็มีหลอดอัดลมนะครับ ต่อใส่ สลิง สลิงยี่สิบของเรานะครับ ที่ว่าเราจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ ชิ้นที่สองครับ อ่าเข็มปล่อยลมนะครับ จะเป็นหัวทู่นะครับ ปล่อยลม ลูกดอก สาม จะเป็น ยางอุดรูเข็ม นะครับยางอุดรูเข็ม แล้วก็เตรียมให้ทุกกลุ่มครับ ต่อไป เป็นผู้ ผู้นะครับ ให้ให้ทุกกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็เข็ม เข็มเจาะรูแล้ว จำนวนยี่สิบ ครับ ยี่สิบ ยี่สิบอัน แล้วก็เป็น ลูกดอก ใส่ยาสลบครับนี่ครับลูกดอก ต่อไปจะเป็นการประกอบ ลูกดอกนะครับประกอบลูกดอกของเรา อันดับแรกเตรียมลูกดอกครับแล้วก็ เตรียมปริมาณยา ที่ที่ที่ใส่ครับ นะ มันจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งที่ใส่ยากับอัดลมให้สังเกตดีๆนะครับนะครับตรงนี้ สมมุติว่าเราใส่ยาเรียบร้อย เราก็ต้องมาเตรียม เข็ม เตรียมเข็มที่จะต้อง ใส่ ยิงยาสลบนะครับเจาะรูไว้แล้ว เห็นไหมครับ ใส่ยาเสร็จแล้วใส่เข็มเสร็จแล้วก็ ใส่ยางปิดรู ปิดรูลูกดอกนะครับปิดรูเข็มครับปิดรูเข็ม ประมาณนี้ครับ โอเคครับนี่ครับ จะได้ลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ อัดลมครับอีกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ต่อไป นี่ครับ ที่อุดรูเข็มเออที่อุดอุดรู อ่าลม จะไม่เหมือนที่เรายังไม่ไม่ได้อัดนะครับนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผู้ ผู้ ครับ เป็นการเสร็จครับนะครับ ครับถ้าเราต้องการปล่อยลมลูกดอกออกนะครับ เราใช้ที่ เข็มตัดปลายแย่เข้าไปครับนี่ตรงนี้
ไม่ใช่
นะจะได้ยินเสียงเสียงลมออก
หน้า
โอเค
หน้านี่นะ
ต่อไปจะเป็นการ เตรียม
อ๋อมันสอง
เข็ม
มันเลื่อนสองอันได้
ลูกดอก
คือมันเลื่อนสองหน้าได้
ไว้ใส่ปืนยิงยาสลบ นะครับอัดลมครับ เราต้องใส่
มันเลื่อนสองหน้าได้ใช่ไหมมันเลื่อนกันได้ไม่เป็นไรไหม
ยางกันกระแทก ก่อน
อันนี้เลื่อนมา แล้วข้อนี้
ดึงลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่างโอเค
ข้ออะไร
ลงมาข้างล่างเสร็จ
หน้าข้อ
แล้วก็ใช้อีกยางอีก อันนึง
นี่ไง
ปิดรูเข็ม
ข้อข้อที่ห้า ข้อห้าเลย
ปิดรูเข็มครับนี่ครับจะเป็น อันนี้จะเป็นการ ลดกระแทกอีกอันนึงแล้วก็ปิดรูเข็มอันนึง
หมายถึงว่าอะไรนะ
ประมาณนี้ครับ
หมายถึงว่า
ที่เราจะใช้
ให้เกียรติกันเกียรติกันอย่างเงี้ย
สำหรับ ปืน ยิงยาสลบครับ สมมติว่าเราได้ ลูกดอกพร้อม พร้อมยิงแล้วนะครับ เรา เราบรรจุ บรรจุลูกดอกครับ ใส่เข้าไปใน ด้ามปืนไอ เราปืนที่ที่สองครับเนี่ย ใส่เข้าไปเลยครับ อ่าสมมติว่าเสร็จแล้ว ลูกดอกเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราไม่ได้อยู่ฝั่งนี้เพราะว่าเรายิงระยะ ประมาณ ห้าเมตร สี่ห้าเมตรครับนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวตัวสูบสูบลม สูบลมนะครับเนี่ย นี่จะเป็นบาร์ บาร์บอก แรงแรงอัดนะครับ สูบไปนะครับ สูบไปเลยนะครับแล้วก็ดูไปด้วย ว่าอ่าของเราขึ้น กี่บาร์ หนึ่ง ระยะประมาณนี้ก็ใช้ประมาณสัก หนึ่งครึ่งก็ได้ครับ ประมาณสี่เมตรเนาะ หนึ่งครึ่ง พร้อมเลยครับ นะครับใส่ ทำการเล็งครับ ทำการเล็งนะครับ
ไม่ อืม